อง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
วันนี้อยู่กับคุณภวันนววัฒนทรัพย์นะครับ ประธานรองประธานจาก YLG Bullion International ครับ สวัสดีครับคุณภวันครับ
สวัสดีค่ะคุณพิชยุทธค่ะ
ปรากฏว่า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ไม่หลุดแล้วก็ rebound ได้แรงมากครับคุณภวันครับ สวนทางกับที่วันนี้เนี่ยหุ้นก็ลงน้ำมันก็ลงนะครับ แต่ทองถือว่าย่อลงมาค่อนข้างน้อยทีเดียว
ค่ะก็ต้องมองทิศทางจริงๆแล้วมันยังไม่เคลียร์เท่าไหร่เพราะว่าตัวยูโรเนี่ยก็ยังย่อลงมาเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยต้องมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่า
ครับ
แรงดีดเนี่ยดีดขึ้นมาตามปัจจัยทางเทคนิคบวกกับการตัวเลขของอเมริกาเมื่อวานกับประกาศตัวเลขการจ้างการว่างงานออกมาไม่ค่อยดีแล้วก็ผลผลิตของเมืองฟิลาเดลเฟียออกมาก็ไม่ค่อยดีอันนี้อาจจะเป็นแรงดีดตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นแต่ในมุมมองของเราแล้วเราก็ยังมองว่าถึงขึ้นมาแตะตรงนี้แล้วยังไม่สามารถผ่านตรง หนึ่งพันหกร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยเราก็ยังมองว่าโอกาสที่ทองคำจะย่อลงมาอีกก็ยังมีอยู่ค่ะ
ครับผม อย่างที่คุณพวันบอกว่ายูโรเนี่ยยังย่อต่อ แต่จะว่าไปก็ลงมาเหมือนกับว่าจะอยู่ในจุดใกล้ๆแนวรับของเขาเหมือนกันที่เขาเคยลงมาแล้ว rebound ถ้ายูโร rebound ได้ทองจะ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 ยังอ่อนลงเหรอครับหรือจะไม่ rebound ต่อเหรอครับ
ถ้าถ้ายูโรสามารถ rebound ได้ทองคำก็มีโอกาสที่จะ rebound กลับไปแต่โอกาสที่ยูโรจะ rebound กลับขึ้นไปเนี่ยมันมีค่อนข้างไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่า
อืม
ปัจจัยที่กดดันตัวยูโรยังมีค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านกรีกเองซึ่งไม่สามารถฟอร์มรัฐบาลได้แล้วกว่าจะฟอร์มได้ทั้ง ไปก็คือเดือนมิถุนา
ครับ
แล้วจุดนั้นพอถึงเดือนมิถุนาเนี่ยประมาณวันที่สิบเจ็ดก็จะมีการดิวจากการจ่ายชำระหนี้บอนด์ล็อตต่อไปซึ่งถ้าไม่สามารถฟอร์มรัฐบาลได้โอกาสการที่จะขอกู้รอบต่อไปก็อาจจะยากขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมี default เนี่ยค่อนข้างเยอะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นั่นแปลว่าประเมินว่า
ก็จะ
จริงโอกาสที่ทองจะปรับย่อกลับลงมาใหม่มีมากกว่าที่จะเด้งกลับคืนขึ้นไปนะครับ
ค่ะเชื่อว่ากรอบของเดือนนี้น่าจะอยู่ประมาณสักพันห้าจนถึงพันหกน่าจะวนอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งจนกว่ากรีกเอ่อจะมีจะมีทรายที่ดีขึ้นที่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้หรือว่าเอ่อปัญหาแม้กระทั่งฝรั่งเศสเองซึ่งยอมประนีประนอมแล้วเนี่ยเอ่อรอบต่อไปที่จะมีการประชุมกับเยอรมันในวันที่ยี่สิบสามพฤษภาเนี่ย
ครับ
จะมีเอ่อแนวทางชัดเจนมากขึ้นไหมว่าเอ่อจะจะไม่ออกจากฝรั่งเศสเอ้ยจะไม่ออกจากเอ่อยูยูโรค่ะ
ครับผมเอ
ค่ะทั้งสอง่จุดเนี่ยอาจจะยืดเยื้อค่ะ
อโอกาส อ่าครับผมโอกาสที่จะยืดเยื้อแบบนี้เนี่ยทำให้นักลงทุนที่ถือลงทุนระยะยาวรู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะครับว่าเอกลัวจะขาดทุนบางคนบอกว่าตอนนี้ก็กลายเป็นติดทองไปซะแล้วทำยังไงดีครับ
คือ
ยัง
คือถ้าถามช่วงนี้ถ้านักลงทุนระยะยาวถามดิฉันเองดิฉันก็ว่ามันยังไม่ใช่ช่วงที่น่าจะลงทุนแต่ถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นอย่างลงทุนในกรอบ
อืม ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย จนถึง หนึ่งพันหกร้อย พอขึ้นก็ขายลงก็ซื้อในในระดับนี้ยังโอเคอยู่ถ้ายังไม่มีข่าวอะไรชัดเจนช่วงนี้อะค่ะแต่โอกาสที่จะย่อลงไปอีกต้องมีข่าวต้องมีข่าวที่เป็น
ครับ
negative กับทางยูโรโซนมากขึ้นอันนั้นถึงจะเป็นเอ่อเป็นโอกาสที่ทำให้ทองคำย่อต่อไปค่ะ
ครับผมแต่ว่าจุดถ้าถ้าถ้าจะซื้อเพิ่มก็คือยังไม่ต้องซื้อแต่ถ้ามีอยู่แล้ว
ค่ะ ก็ลงทุนในกรอบหรือว่า short ทางทางเอ่อ Gold Future ในในเอ่อในขณะที่มันเอ่อมันปรับตัวขึ้นแต่ถ้าสมมติระดับ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ
ครับ
ไม่น่าจะ short นะคะเพราะว่าดูจากพฤติกรรมครั้งนี้แล้วเนี่ยไปแถว หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ มีการดีดขึ้นเชื่อว่ายังอยู่ในกรอบเหมือนขณะที่มันลงมาจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลงแล้วลงมาเล่นตรง
อืม ครับ
ระดับ หนึ่งพันหกร้อย กับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็จะเห็นว่ามันจะ rebound กันอยู่แถวนั้นเนี่ยประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วถึงจะเห็นทรายชัดเจนว่าจะมีการปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงค่ะ
อ๋อแปลว่าช่วงที่ลงมาอย่างอย่างรอบนี้เนี่ยคุณพรคิดว่าเดี๋ยวมันจะต้อง sideway ก่อนเหมือนอย่างช่วงประมาณสักสองเดือนที่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะถ้านักลงทุนสังเกตได้ว่าตั้งแต่มกราจนถึงปัจจุบันเนี่ยมกรามันจะไปเห็นไฮที่
อ๋อ
หนึ่งพันแปดร้อย
ครับ
พอหลุด หนึ่งพันแปดร้อย ก็จะไปเล่นอยู่ในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับ หนึ่งพันแปดร้อยพอหลุดกรอบ
อ่าใช่ครับ
หนึ่งพัน ก็น่าจะมาลงอยู่ระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อย กับ หนึ่งพันหกร้อย อีกสักพักหนึ่งจนกว่าจะหลุดกรอบข้างใดข้างหนึ่งอะค่ะ
ครับผมแต่ว่าคงจะไม่ได้เห็นการ rebound เหมือนอย่างสองรอบก่อนใช่ไหมครับสองรอบก่อนคือลงมาแถวๆ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าเนี่ยมันเด้งไป หนึ่งพันแปดร้อย เลยนะครับคุณวันรอบนี้ไม่น่าจะได้ไกลขนาดนั้นใช่ไหมครับ
ยังไม่มีข่าวอะไรที่สามารถ support ได้เลยตอนนี้รออย่างเดียวถ้ามี คิว อี สาม แต่ที่ประเมินกันไว้ก็น่าจะเป็นรอบหลังเดือนพฤศจิกหลังจากมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีของอเมริกาเป็นช่วงนั้นถึงน่าจะมีข่าวประเภทนี้เข้ามา
ครับผม
ค่ะ
บางคนกลัวบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามันหลุด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จริงๆมันจะไม่ลงแรงหรอเพราะคุณพรให้เอาไว้แค่ หนึ่งพันหกร้อย เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นเอง
ใช่ถ้าหลุดตรงนั้นนี่มันไม่มีอะไรรองข้างล่างเลยค่ะ
ถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จริงๆเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย น่ารับจริงเหรอครับหรือว่ามันจะลึกกว่านั้นไหมครับคุณพร
ถ้าหลุดพันห้าถามดิฉันให้ให้ให้ short future ทิ้งไว้เลยค่ะ
short ตามลงไปเลย
ใช่ค่ะ
แต่คือ หนึ่งพันห้าร้อย
เพราะว่าหลุด
นะครับไม่ใช่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับ
พันห้าค่ะ
ได้ครับคุณพรวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับคุณพวันจาก YLG นะครับให้กลยุทธ์ของเราในกรอบใหญ่หน่อยเนี่ยก็คือบอกว่าช่วงนี้เนี่ยน่าจะ sideway คล้ายๆกับช่วงสักสองเดือนก่อนหน้านะครับที่ทองแกว่งแถวๆ หนึ่งพันหกร้อย จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญน่าจะอยู่ในกรอบนี้ไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลุด หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญขึ้นมาเมื่อไหร่อันนี้เรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าแนวรับต่อไปนี่ลึกเลยคุณพวันบอกว่าถึงขั้นว่าอาจจะเปิด short position ตามออกมาได้ส่วนใครที่เห็นว่าเมื่อวานรับอยู่แล้วมาสองวันก่อนรับอยู่นะครับเราก็คิดว่าจะ rebound ไกลๆคุณบอกว่าไม่น่าได้นะครับยังไงลงทุนตามกรอบก่อนละกันถ้า หนึ่งพันหกร้อย เหรียญเป็นกรอบแนวต้านแรกก็น่าที่จะมีการปรับออกไปบ้างนะครับนี่คือฝั่งของทองคำนะครับเขามี rebound ขึ้นมาให้